ผ่อนเสียงเพลงลงนิดหนึ่งกรรมการ
เพิ่มเสียงลงนิดนึง
ผ่อนเสียงเพลงลงหน่อยกันเฉพาะ
ซ้ำนี้แหละ
เอินหานักกีฬาบ่เห็นตอนนี้พร้อมไหมคะ
หมู่10เจ้าภาพเหลืออีกคนหนึ่งครับ
หมู่ 10ค่ะ หมู่ 10ขออีกคนหนึ่ง
โอ้ยมัวแต่หนาวอยู่ฮันละล่ะ <laughs> โอ้ หมู่10เบอร์19เนี่ยเขากระสอบล้มอยู่ฮะ วิ่งกระสอบมีเทคนิคต้องตัวผอมๆนะครับเพราะว่าจะได้สะบัดเอวได้นะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆเข้าไปแล้วมันจะแน่นติ๊บนะครับ ขยับเอวไม่ได้สู้คู่ต่อสู้ไม่ทันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิค เอาเร็วเอาขาเข้าไปเร็วเอายางแดกเข้าก่อนไม่ใช่ว่าจะถึงก่อนนะครับ เอาเบอร์ไหนนะเบอร์ไหนนะเบอร์ไหนนะไปวิ่งเร็วจังเลยเอาเปลี่ยนกระสอบเปลี่ยนกระสอบเปลี่ยนกระสอบเร็ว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 ช่วยกันช่วยกันเร็ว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 มา
โอ้โหตัวเล็กๆไอตัวเล็กๆ
เอา หมู่ 11 หมู่ 11หมู่11เอาเบบี้มาเอาเบบี้มา
หมู่ 11หรือเปล่า เอาหมู่ 11 เปลี่ยนกระสอบแล้ว
เอาเด็กน้อยมา
หมู่ 11 เข้ากระสอบแล้วไปแล้วหมู่ 11
เอาเด็กน้อยเอาเด็กน้อยขาสั้น ว่าขี้เมียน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  เอา11 11ว่าไงเร็ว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 ไม่ต้องเลี้ยวปุ๊บไปทางหน้าไปทางหน้าเอา11กับ12 11กับ12 11กับ12ใครเข้ากระสอบก่อนใครเข้ากระสอบก่อนใครออกก่อน12ไปก่อน12ไป12 12 12 12 12 11 12 11 12 11 12เร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาแล้วหมู่8มาแล้วหมู่8มาแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอา11 11 11 11 11 11โอ้ย ไป เอากรรมการ